องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มีภารกิจในการจัดหาแหล่งน้ำพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคและการเกษตรให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน จึงดำเนินการก่อสร้างระบบผลิตน้ำประปา ป๊อกแท้ง ระบบขนาดใหญ่กำลังการผลิต สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมไทย ณ สนามกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ สนามกีฬาหมอนไม้ และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จึงเปิดให้บริการน้ำแก่ประชาชน ในการนำน้ำไปใช้อุปโภค เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำ เนื่องจากน้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีพของประชาชน เพราะเรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อประชาชาวจังหวัดอุตรดิตถ์
ซึ่งในเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่เนี่ยบล็อกแทงเนี่ยก็สามารถจะนำไปทั้งอุปโภคบริโภคได้สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้เอง จุดบริการก็อยู่ที่ จุดแรกก็ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสนามกีฬาหมอนไม้นะครับ และจุดอีกจุดหนึ่งก็ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ตำบลวังกะพีนะครับ ทั้งสองแห่งเนี่ย มีบล็อกแทงที่สามารถผลิตน้ำได้ สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็พี่น้องประชาชน ต้องการในเรื่องของน้ำนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ยินดีบริการนะครับ โดยสามารถนำภาชนะหรืออะไรมาใส่ที่สนามกีฬาหรือที่โรงเรียนได้ทั้งสองจุดครับ